เรามาเข้าเหตุการณ์ก่อนนิดนึง คุณผู้ชมจำคำทำนายผมได้ใช่ไหมครับว่าผมบอกแล้วว่าเดือนมิถุนา ปี 2025 โดยพูดตั้งแต่สิงหาปีที่แล้ว จริงๆผมพูดก่อนเป็นลำดับนะครับ ในช่วงของสิงหาปีที่แล้วผมบอกว่าคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีอดีตนะ จะออกจากตำแหน่ง แล้วก็เกิดเหตุการณ์วันนั้นเดือนสิงหา แล้วผมบอกคนต่อไปก็คือคุณแพทองธาร ชินวัตรเนาะ นายกรัฐมนตรีคนต่อไป แล้วก็เกิดขึ้นแต่ผมบอกแล้วว่า ชีวิตเขาจะมีปัญหาในช่วง6เดือนแรกหรือเดือนมิถุนาหรือเดือน6ตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วปี 2567 หรือ 2024 ในที่สุดปี10เดือนมิถุนาเกิดเหตุการณ์ ก็คือ ต้องหยุด เขาเรียกว่าการเขาเรียกอะไรนะ การดำเนินการในตำแหน่งเพราะว่าศาลที่ผมพูดทำนาย อย่าลืมนะครับว่าผมทำนายไว้ว่า พอผมเห็นตัวเดือนเนี่ยมันมีเดือนสิงหาและกันยามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเกิดขึ้นอยู่2เรื่อง เขาเรียกว่า ในช่วงเดือนมิถุนา3เดือนเต็ม มิถุนากรกฎาสิงหา หรือมิถุนาจนถึงกันยาช่วง3เดือนเต็มเนี่ย ผมไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของคณะรัฐมนตรีเห็นอย่างเดียวก็คือมีการย้ายและออกโดยเฉพาะสสรัฐมนตรีจะต้องย้ายออกจากการเป็นพรรคการเมือง อันนี้คือคำทำนายของผมเนาะ ผมแค่มา ย้อน อดีตคำทำนายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ที่ผ่านมาเดือนสิงหาปีที่แล้วปี 2024 แล้วจนถึงเดือนมิถุนา ก็จะไม่มีการเลือกตั้ง นายกจนวันนี้มันมาถึงละ แล้วก็ผมบอกแล้วว่าคุณแพทองธารจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งจากกฎหมายแล้วผมพูดก่อนล่วงหน้าไม่มีมาพูดวันนี้นะต้องบอกคุณผู้ชมบางคนเพิ่งเข้ามาดูรายการวันแรกหรือตอนนี้บอกว่าเขาเป็นเรื่องกันแล้วถึงมาพูด ดูในวิดีโอย้อนหลังได้ถ้าคนติดตาม จะรู้ว่าผมพูดเรื่องนี้อยู่ อ่ะสิ่งที่ผมพูดเนาะก็คือ ตอนนี้มันเกิดขึ้นหมดละ แล้วก็ผมได้ทำนายไปแล้วด้วยว่า จะมีนายกคนต่อไป แต่คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ มียศตำแหน่ง เป็นยศตำแหน่งต้องเป็นอดีต คนที่มี อดีตของตำแหน่งที่ใหญ่โตเช่นนายพลนายพันอะไรก็ว่าไปเนาะ ซึ่งจริงแล้วก็ นั่นคือนายกคนต่อไป แต่ผมอยากจะเน้นเรื่องของคำทำนายสิ่งหนึ่งแล้วกัน ว่าสองเรื่องผมอยากจะพูดแล้วกัน เดือนสิงหากันยาผมทำนายไปแล้วว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมีการเดินทาง ต่างประเทศ โดยเฉพาะ ขั้นต่ำ1คน จะต้องเป็นระดับ รัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรี จะต้องออกนอกประเทศอันนี้คือคำทำนายของผมเนาะ ขั้นต่ำ1คน ถึง3คนณวันนี้มีแล้ว1คนเนาะที่ออกนอกประเทศ ก็คือคุณยิ่งลักษณ์ และเหลือ2คนเนาะแต่กลับมา1คนก็คือคุณทักษิณ ตอนนี้ก็คือคุณแพทองธาร แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทำนายแล้วผมพูดไปก่อนแล้วว่าจะมีการเดินทางออกนอกประเทศ เกิดขึ้นในช่วงของเดือนสิงหา กันยาแต่เดือนสิงหาเป็นเดือนสุดท้ายละที่มาถึงจุดของ การเขาเรียกว่า ให้หยุดแล้วก็ ถูกคำสั่งแบบเด็ดขาดของศาลรัฐธรรมนูญ ของคุณแพทองธารนะครับคุณนายก อดีตนายกเนาะ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะว่า ผมอยากจะบอกว่า จะมีคนออกนอกประเทศและหนีออกนอกประเทศเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งเนาะก็คือ ประเทศไทย จะไปสู่ของ ภาวะ การเขาเรียกว่าปฏิวัติ นี่คืออนาคตของประเทศไทย ตั้งแต่เดือนสิงหาภายใน2ปีนี้ เพราะว่าผมพูดมาแล้ว2ปี2ปีแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะ มีการเลือกนายกคนแรกก็คือคุณเศรษฐาไปดูคำทำนายได้เมื่อ2ปีที่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยที่ผมพูดคือ แค่เล่า ไทม์ไลน์ ของการทำนายแล้วก็มาผนวกกับการทำนายวันนี้อีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดแล้วผมเป็นหมอดูพลังจิต รายการผมคือรายการอะไรครับหมอแกนโพเพทัสหมอดูพลังจิตฉะนั้นคุณผู้ชมดูรายการผมใช้วิจารณญาณในการฟังเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ ไม่ความงมงายเป็นแค่ความเชื่อใครเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ ถ้าเชื่อก็ติดตามถ้าไม่เชื่อก็กดผ่านแล้วก็ใช้ชีวิตปกติซึ่งผมพูดประจำนะว่าผมเป็นหมอดูนี่คือคำพยากรณ์ของผม มันเป็นแค่คำพยากรณ์นะฉะนั้นเนี่ย เกิดขึ้นก็ได้ไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่จะมีความแม่นยำหรือไม่แม่นยำคุณผู้ชมเป็นคนตัดสินใจ ผมแค่มาทวนคำทำนายของผมว่าเกิดขึ้นเป็นลำดับ ฉะนั้นจะมี3เรื่องที่ผมอยากจะพูดคำทำนายของผมคำทำนายที่1คือช่วงสิงหากันยาเนี่ยมันมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศแบบเร่งด่วน เกิดขึ้น อ่ะให้สายสุดก็คือตุลา มันเป็นช่วงเวลานี้แต่ของคุณแพทองธารมันสิ้นสุดละตั้งแต่มิถุนา แล้วครบ3เดือนเพราะผมไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของการเลือกนายกช่วงเวลานั้น ตอนนี้มันมาถึงละ สิงหากันยา จะมีคนออกนอกประเทศเนาะ แล้วก็จะมีการเลือกนายก ตอนที่ผมทำนายไว้เนาะ ช้าสุดนี่คือเดือนตุลาเลยที่บอกไปเนาะเคยพูดไปดูได้นะครับ ดูของ2เดือนที่แล้ว3เดือนที่แล้ว6เดือนที่แล้วก็ได้ อ่ะอย่างที่2เนี่ย ก็คือ คนที่เป็นนายกเป็นผู้ชายแน่นอนอันนี้ ในอดีตเนี่ยผมทำนายไว้มีอยู่3คน คนที่1ก็คือคุณเศรษฐาไม่ใช่คุณพิธาตอนนั้น ถึงแม้ผมจะทำนายว่าเขาจะได้เป็นลำดับที่1ของพรรคการเมือง คะแนนเนาะ คนที่2ที่มาก็คือคุณแพทองธารตามคำทำนายผม คนที่3จริงๆก็คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชา นั่นคือคำทำนายเมื่อ2ปีที่แล้ว แล้วก็สิงหาปีที่ผ่านมา แต่ที่ผมอยากจะเน้นคุณผู้ชมเรื่องหนึ่งก็คือ คนที่จะมาเฉพาะกิจ แต่ มาเฉพาะกิจ แต่อย่าลืมว่าคนที่จะมาได้ในประเทศไทยต้องเป็นคนที่มีตำแหน่งหรือตำแหน่งในความหมายไม่ใช่มีตำแหน่งของข้าราชการในวันนี้คืออดีตเช่นตำรวจทหารสมมุติเนาะ ต้องเป็นอดีต เป็นระดับนายพลแน่นอน เนาะ เฮ้ยหรือว่าคุณพลเอกประวิตร <laughs> เดี๋ยวเราว่ากันเนาะแต่เอาสรุปก็คือที่ผมจะพูดก็คือ อย่างที่3ที่ผมบอกนะจริงๆแล้วอ่ะ ในช่วงของ อันที่3ที่จะเกิดขึ้นเนาะในช่วงของ3ผมไม่อยากจะพูดว่า3ปีเนาะจริงๆแล้วในช่วงของแค่ภายใน3ปีนี้คือวันไหนก็ได้นะโดยเฉพาะเดือน และผมเคยพูดวันที่ไว้ด้วยว่า ใครจะเกิดอะไรขึ้นในวันไหนเนาะมันมาถึงแล้วเนาะแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดคือ เอาตั้งแต่วันนี้เนาะก็คือเช่น มันจริงมันก็กรกฎาเนาะเอาเดือนสำคัญแล้วกัน กุมภามีนาเมษา กรกฎา กันยาตุลา พฤศจิกาธันวาอ่ะมี9เดือนนี้เนาะคุณผู้ชมไปนับอีกทีดูย้อนหลังได้เนาะ คือเดือนนี้เป็นเดือนสำคัญที่จะได้ นายกรัฐมนตรีแล้วเกิดปฏิวัติ แล้วอย่างที่3อย่างสุดท้ายคือจะมีบุคคลสำคัญ ของประเทศเสียชีวิต บุคคลสำคัญเนาะผมแค่บอกแค่นี้เนาะ จริงๆก็ นี่แหละเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ ฉะนั้นเนี่ยก็แค่มาเล่าให้ฟังเนาะว่า ยังไม่ได้พูดนะคือใครนะ แค่เล่าให้ฟังฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ผมเป็นหมอดู เป็นแค่คำทำนาย แล้วผมเป็นหมอดูที่เห็นอนาคตผมก็พูดไปตามที่เห็นแต่จะพูดให้คุณผู้ชมหนึ่งมีสติ แล้วก็ที่สำคัญ ให้รู้ว่าชีวิตของคนเรา อย่าตกเป็นเครื่องมือของนักการเมือง แค่นั้นหรืออย่าตกเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพ ผมถึงบอกให้คุณผู้ชมว่าอ่านเยอะๆฟังเยอะๆขนาดผมอายุ55ปี ผมยังเรียนเลย ก็ที่บอกไปเนาะ มี3เรื่องเนาะสิ่งสุดท้ายก็คือภายใน2ปีนี้ประเทศไทยจะกลับไปแบบเดิม ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าปี 2027เราจะเจอนายกรัฐมนตรี คนที่ดีของประเทศไทย แล้วก็ปี 2027 2027 28 ช่วงคาบกึ่ง เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของประเทศไทย และที่สำคัญเคยทำนายไว้ว่าสสรัฐมนตรี ของ ชุดรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ย ปีนี้วันนี้วันที่31ใช่ไหมวันที่31สิงหาคมวันนี้นะ2025ถ้าจำไม่ผิดเนาะ อย่างที่ผมบอกไปนะว่ารัฐมนตรีสสสว จะถูกศาลสั่งแล้วก็ผมไม่เห็นทั้งคณะ ไม่ได้ทุกคนนะแต่มากกว่า 35% ถึง 65% ที่ไม่ได้อยู่ในระบบ ฉะนั้นมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วกันมี4เรื่องนะบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะเรื่องที่1เราจะได้นายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้ชายก็จริงแต่เป็นอดีตข้าราชการเป็นทหารตำรวจอะไรก็ได้นะผมไม่บอกนะผมแค่พูดให้ฟัง จริงๆแล้วตามคำทำนาย2ปีที่แล้วคนที่3ก็คือคนเดิมจะกลับมา ผมเคยพูดประโยคนี้คำว่าคนเดิมจะกลับมานะโดยเฉพาะคนที่เป็นนายกนะเช่นคุณประยุทธ์เนาะ แต่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เนาะ2ปีนี้จะเกิดปฏิวัตินะบอกคุณผู้ชม แล้วก็หลังจากนี้ปี 2027 ประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรือง นะครับจะเจริญรุ่งเรือง ก็เล่าให้ฟังเนาะ